วันนี้นะครับ ผมข้องใจนิดหน่อยนะครับ ว่าทำไมนะครับ ฟุตบาทนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ฟุตบาทนี้นะครับ มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ คุณดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือฟุตบาทนะครับ ที่มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับ ดูครับ มันอาจจะเป็นหลุมนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ สภาพก็คือยังใช้งานได้หลายปีเลยนะครับ แต่ว่านะครับ ทำไมนะครับ ทำไมมันต้องทำใหม่ด้วยครับ ดูครับ อันนี้คือกำลังรื้อทิ้งนะครับ รื้อทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับ อย่าถามว่าเงินเยอะเหรอ เงินมึงมีเยอะใช่ไหม มึงถึงได้ต้องรื้อทิ้งแล้วก็ทำใหม่เนี่ย คือแบบเงินเยอะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหม ถ้าเงินเยอะ มึงทำไมไม่ไปช่วยบนดอยวะ ไอ้บนดอยที่มันกันดารน่ะ ที่มันแบบถนนเข้าไม่ถึงอย่างเงี้ย คือแบบมีนักเรียนอยู่ อาจารย์เวลาไปสอนอ่ะ ผมดูเขา โอ้โห แม่งโคตรลำบากเลย แบบ โอ้โห แม่งขี่รถเข้าไป รถแม่งยังเข้าไม่ได้ แต่มึงไม่ไปช่วย แต่มึงมาทำอันเนี้ย ดูดิ ทั้งๆ ที่มันยังใช้งานได้อยู่ มึงรื้อมันทิ้ง แล้วมึงก็จะทำใหม่ มึงดู คือทุกอย่างมันโอเคหมดอะ ดู ดู คือแบบมันยังดีอยู่อะ มึงดู เป็นก้อนเป็นก้อนเลย มึงดู ดูดิครับ คือมันยังดีอยู่อะ รื้อเพื่อ มึงรื้อเพื่อ มันไม่สวยหรือยังไง หรือว่ามึงจะเอาดีกว่านี้ ดูดิครับ ดูสภาพ คือทำใหม่ กูแม่งไม่เข้าใจพวกมึงเลยจริงๆ เงินมีแม่ง แต่ก็ใช้ประโยชน์ไม่เป็น โอ้โห มึงดู ดู รื้อแม่งหมดเลยดู ต้องใช้งบเท่าไหร่เนี่ย ในการรื้อทิ้ง ในการทำใหม่เนี่ย และในการซื้ออุปกรณ์ใหม่อีก เนี่ย มันยังใช้งานได้อยู่ มึงดู ดู มึงดู อันนี้ไม่รู้ว่าจะเอาไปทิ้งหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเอาเก็บไว้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่าจะเอาไปบริจาคใครนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันรื้อออกมาแล้วครับ ตอนนี้ รื้อออกมา เพื่อที่จะทำใหม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำใหม่มันจะทำยังไงนะครับ จะทำแบบสภาพไหนนะครับ ผมอยากรู้จริงๆ นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือส่วนที่เขาทำใหม่นะครับ ที่รื้อทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับ นี่นะครับ ยังทำไม่เสร็จด้วยนะ อันนี้คือยังทำไม่เสร็จนะ ผมว่านะ คือรื้อทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับ ดูหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแค่ปูนนะครับ คือเทปูนเสร็จแล้วก็มาทำเป็นร่องนะครับ ก็คือจากเดิมอ่ะที่มันเป็นอิฐเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ แล้วก็มาทำใหม่แบบนี้นะครับ คือผมอยากรู้ว่ามึงจะทำใหม่ไปทำไมนะครับ ในเมื่ออันเก่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่ และมันก็ยังใช้งานต่อไปได้อีกนานเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำใหม่ไปเพื่ออะไรนะครับ ดูนะครับ เอางบมาทิ้งเฉยๆ นะครับ แทนที่จะเอางบเนี่ยไปช่วยนู่น ไปช่วยที่มันกันดารอ่ะ ที่มันแบบถนนไปไม่ถึงอย่างเงี้ย รถเข้าไม่ได้ เวลาฝนตกเนี่ย โอ้โห แม่ง คือโคตรลำบากเลยเวลาดูอ่ะ คือแบบอาจารย์เนี่ยไปสอนนักเรียนบนดอย หรือว่าที่มันกันดารเนี่ย ไปปูถนนให้เขาดิ เอางบไปทำตรงนั้นดิ เอามาทำทำไมที่นี่เนี่ย ดูดิ ทั้งๆ ที่มันยังใช้งานได้อยู่อ่ะ คือแบบ โอ้โห แบบ ประเทศไทยเนาะ ประเทศไทย เนาะ